กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอาของฟรีนะครับ ซึ่งเป็น promo code ใน Roblox นะครับ ก็มีชื่อว่า Arctic Ninja Cat นะครับ ก็วิธีการทำก็นี่ครับมาที่ Redeem Roblox Promotion นะครับ ก็คือ promo code นั่นแหละ แล้วก็มาใส่โค้ดในช่องนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ใส่โค้ดตามผมนะครับ ที่ผมจะเขียนให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ตามผมเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นคำด้านล่างให้ด้วยเผื่อมองไม่เห็นนะครับ โอเคนะ ใส่ตามผมเลยนะครับ พอหลังจากเราใส่โค้ดเสร็จนะครับ ก็ทำการ redeem ได้เลย กดเลยนะครับ โอเค ก็จะมันก็จะเขียนว่า promo code successfully redeem ก็คือเราทำสำเร็จนะครับ เอ่อ ก็ใส่โค้ดถูกกันแหละ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาของชัดๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบเป็นแมวนินจาที่ใส่ฮูดสีขาวครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูเลย นี่ครับ ให้มาดูชัดๆนี่ครับ Arctic Ninja Cat นะ นี่เลย เข้าไปเลย โอเค นี่ครับ มันจะเป็นประมาณแบบว่าเนี่ย เป็น เป็นแมวสีส้มๆ แล้วก็มีฮูดสีขาวล้อมรอบ นี่ครับ มาก็จะหน้าตาสวยมากเลย เป็นของฟรีที่อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่สวยนะ นี่พอใส่ของนี้มันน่าเกลียดมาก มันต้องถอดออกนะครับ นี่ก็ใส่กับนูบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หรือว่าจะดูเฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมเนาะ ก็ขอบคุณที่ตัดเอ่อติดตามกันมานานนะครับ เมื่อกี้พูดผิด บ๊ายบาย สวัสดีครับ